สวัสดีครับพจน์ คนยโสนะครับ ก็ ถ้านึกถึงจักรยานมือสองนะครับ อย่าลืมนึกถึงร้าน K-Bike 168 K-Bike 168 ก็เป็นจักรยานมือสองนะครับนำเข้าคัดเกรด จากญี่ปุ่นนะครับ นึกถึงจักรยานมือสองนึกถึง K-Bike 168 คลอง3ธัญรังสิตนะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็จะมาดูจักรยานรุ่นเล็กๆกันล้อ 18 เป็น Rover นะคะ Rover ก็เป็นแบรนด์ของอังกฤษนะคะ คันนี้ก็ล้อ 18 สีน้ำเงิน ตัดขอบเทาดำสวยงามมากเลยนะคะ
เป็นเฟรมอะไรครับเนี่ย
เฟรมเหล็กค่ะพี่โพสโลโก้อยู่ครบเลยนะคะ ถัดไปก็จะเป็น Rover เหมือนกัน ก็จะเป็นล้อ 16 ทั้งหมดจะมีเกียร์ 6 speed เหมือนกันเลยนะคะ สีเขียวหัวเป็ดเบาะเดิมด้วยนะคะ เบาะเป็นเบาะโลเวอร์เหมือนเดิม ด้านท้ายมันจะมีโลโก้อยู่ ใช่ค่ะ
โอเค
ถัดมาจะเป็นตัวมินิค่ะ มินิล้อ 16 สีเขียวหัวเป็ด โลโก้อยู่ครบเหมือนกันนะคะ คันนี้ก็น่ารักน้องๆหนูๆหรือว่าแม้แต่ผู้ใหญ่ก็ปั่นได้นะคะ ตัวนี้น่ารักค่ะ ตัวนี้เป็นโลเวอร์นะคะ งานเรียบร้อยมาก แต่ช่วงมันจะสั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นน้องๆหนูๆเนี่ย ความสูงไม่ถึง 130 ก็ปั่นคันนี้ได้ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นแบรนด์ที่เพื่อนๆรู้จักกันดีก็คือแบรนด์ Doppelganger เพื่อนๆถ้ามาที่ร้านของ K-Bike 168 เนี่ยจะรู้จักเลย Doppelganger ก็เป็นแบรนด์อลูมิเนียมสัญเอกลักษณ์คู่ของเขาเนี่ย เอกลักษณ์ของเขาจะเป็นท่อคู่ขนานกันนะคะ นี่คือเอกลักษณ์ของ Doppelganger รอบนี้ก็มาหลายคันอยู่นะคะพี่พศเนี่ยค่ะ จอดเรียงรายกันอยู่ก็จะเป็น Doppelganger ทั้งหมดเลย ค่ะ
อันนี้ใช่หมดเลยนะน้องเนย
ใช่หมดเลยค่ะขาวดำสีขาวดำคันนี้เป็น Doppelganger ที่คอปรับสไลด์ขึ้นลงได้ด้วยนะคะ คอปรับสไลด์ขึ้นลงได้ด้วยปรับระดับได้ สีขาวดำสวยงามค่ะดอกยางดอกใหญ่ขี่แล้วนุ่มสบาย ตัวนี้ก็เป็น Doppelganger สีดำส้ม สีสนุกสนานเด็กๆน่าจะชอบนะคะ จริงๆผู้ใหญ่ก็ปั่นได้นะคะ แต่ช่วงมันสั้นนิดนึงก็เลยแนะนำว่าเด็กก็ปั่นได้ดี สูง 130 ขึ้นไปก็ปั่นได้แล้วค่ะ ถัดมาก็จะเป็น Doppelganger คันนี้จะพิเศษหน่อยด้านท้ายจะมีโช้คให้ด้วยนะคะ เพิ่มความนุ่มนวลเวลาปั่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยคอสามารถปรับสไลด์ขึ้นลงปรับระดับได้ด้วยนะคะ บางโคนสีขาวสีเดียวกับตัวถังงานเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Tern A7 Tern เป็นแบรนด์ไต้หวันนะคะเป็นจักรยานที่ดีมากๆเลยนะคะ เฟรมอลูมิเนียมค่ะลิงก์ A7 ก็เป็นตัว7 speed คอปรับสไลด์ขึ้นลงได้ ลูกค้าเนยบางท่านพอปั่น Tern แล้วติดใจมากบอกปั่นดีมากเบาพุ่ง Tern เลยล่ะค่ะส่วนตัวนี้เป็น Tern ที่ตัวสเปคสูงมาก เป็น Tern ที่ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่พศจะเห็นนั่นเนี้ยค่ะเกียร์ SRAM ของอเมริกา เป็นออโต้ค่ะออโต้หมายความว่าลูกค้าปั่นแล้วไม่ต้อง shift เกียร์เลย
อืม
มันปรับระดับเขาเรียกว่าปรับเกียร์เองตามระดับความเร็วที่เราปั่น
อ๋อครับ
สังเกตได้ว่า เดี๋ยวน้องเนยจะให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้อยู่ข้างในนะคะ ล้อหน้าปลดเร็วนะคะ ชุดเบรกสวยงามมากเลยค่ะตัวนี้ โลโก้อยู่ครบสีทองลมควันสีทองสังเกตนะคะจะไม่มีตัว shift เกียร์เลยเห็นไหมคะ ทั้ง2จุดเลยค่ะไม่มีตัว shift เกียร์เลย เพราะว่ามันเป็นเกียร์ออโต้นะคะ
อ๋อเนี่ยครับ
เอ๊ะทำไมบางคนบอกว่าไม่เบรกมีข้างเดียวล่ะ เบรกหลังไปไหนล่ะบางครั้งก็คือเวลาเบรกหลังก็คือต้องปั่นถอยหลังปุ๊บแล้วเบรกเลยค่ะ
อืม อ๋อ
ตัวนี้เป็นเฟรมเหล็กนะคะที่เรามาที่กลุ่มเฟรมเหล็กแล้วเปิดตัวที่จี๊ป ในมีข่าวดีจะบอกนะคะสำหรับ ลูกค้าที่ชื่นชอบจี๊ปนะคะคอเล็กรุ่นนี้นะคะในจัดโปรโมชั่นอยู่ ท่านไหนที่สนใจสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นได้ที่เบอร์ 0928919659 เบอร์เนยเลยนะคะ สำหรับ แฟนเพจพี่พจน์เท่านั้นนะคะถ้ามาแล้วแจ้งว่าเป็นแฟนเพจพี่พจน์คนยโส เนยก็จะให้โปรโมชั่นสำหรับจี๊ปรุ่นคอเล็กแบบนี้ไปเลยค่ะ มีอยู่ไม่กี่คันนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเฉพาะคอเล็กเท่านั้นนะจ๊ะ ถัดมาก็จะเป็นเลโนนนะคะ ล้อ 20 คันนี้สวยงามมากค่ะมีบังโคลนครบเลยเป็นเฟรมเหล็กนะคะแบรนด์ฝรั่งเศสค่ะ สีเหลืองนวลนะคะ ต่อมาก็ยังคงอยู่ที่แบรนด์เลโนนนะคะแบรนด์ฝรั่งเศสเช่นกันเป็นสีขาวนะคะตัวถังสี่เหลี่ยม ฮัมเมอร์ตัวนี้ต้องบอกว่าเฟรมแปลกมากเลยเป็นเฟรมโค้งนะคะ มีตัวบล็อกรองรับตะกร้าได้ด้วยนะคะบล็อกรองรับตะกร้า ใส่ตะกร้าแล้วรองรับน้ำหนักจริงได้เลยนะคะตัวนี้เป็นเฟรมเหล็กค่ะ ถัดมาจะเป็นกลุ่มคลาสสิกที่เพื่อนๆเล่นกันคือพานาโซนิก ตัวนี้เขาเรียกตัวสปริงบ็อกนะคะเพื่อนๆหาอยู่นะคะจานอลูมิเนียมนะคะขาตั้งคู่ สีบรอนซ์เงินค่ะ ราคาดีนะคะแอบกระซิบค่ะถัดมาจะเป็นตัวปิกนิก้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่กลุ่มเพื่อนๆที่มองหาจักรยานคลาสสิกล้อเล็กนะคะเป็นอีกตัวที่น่าสนใจแล้วก็เล็งกันอยู่นะคะเป็นของ Bridgestone ค่ะ สีบรอนซ์เงินล้อ16ค่ะ
โอเคนะ
เราไปที่ฮัมเมอร์ไอ้จิ๊บนี่ไปตั้งฮัมเมอร์ก่อนดีกว่าค่ะเพราะว่ามันจอดท่านี้เขาจะได้ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวฮัมเมอร์คันนี้จะเห็นว่าเป็นสีทองเฟรมใหญ่นะคะเพื่อนๆจะมองหาสีนี้สีนี้จะหายากนะคะสีสวยนะคะตัวนี้ก็เป็นเฟรมเหล็กฮัมเมอร์จะทำเฟรมเหล็กนะคะถัดมายังคงอยู่ที่เฟรมใหญ่สีดำตัวนี้งานเรียบร้อยมากสวยงามค่ะบังโคลนครบนะคะล้อใหญ่ เริ่มมาขยับมาเป็นฮัมเมอร์เฟรมเล็กก็จะเป็น สีขาว นะคะ คู่กับสีเหลือง แล้วก็ฮัมเมอร์เฟรมใหญ่อีกเช่นกันสีเหลืองกับสีชมพูนะคะ ล้อโตเกียร์6 speed ชมพูสีสันสวยงามสีชมพูคันนี้ใหม่มากเลยนะคะ สีฉ่ำมากเลยค่ะสวยค่ะสวยคันนี้ สีหวานเชียว ต่อไปฮัมเมอร์คันนี้น่าสนใจค่ะเป็นฮัมเมอร์ เฟรมไม่เล็กก็ไม่ใหญ่นะ แต่ที่ว่าน่าสนใจคือได้บล็อกตะกร้าเดิมๆนะคะ บล็อกตะกร้าเท่ๆสปอร์ตแบบนี้รับน้ำหนักได้จริงนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัว Hummer เฟรมโค้งเฟรมเล็กนะคะ ยังเป็น Hummer สีขาวนะคะเบาะก็ยังเป็นเบาะเดิม Hummer อยู่เลย แล้วก็จี๊ปเมื่อสักครู่จี๊ปคอเล็ก อันนี้จี๊ปคอใหญ่ สีลายเกต limited วันที่ออกมาก็เป็นตัวท็อปเลยนะคะ วันนี้ทางร้านเราอ่ะจัดมาให้ 3 สีเลยค่ะ คันแรกที่เห็นจะเป็นสีดำเนาะ มีบล็อกรับตะกร้าด้วย มีบล็อกรองรับด้วยนะคะ ถัดมาจะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีนี้สวยงามมากๆเลย บางโคนครบเลย เกียร์ 6 speed นะคะ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์จี๊ปอยู่เลย เนี่ยค่ะ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์จี๊ปอยู่เลยนะคะ แล้วก็มีบล็อกรองรับตะกร้าด้วยแบบนี้เลยนะคะ บางคันไม่มีนะ พอมีเราก็ไม่ถอดนะคะ อย่างคันสีเขียวเนี่ยไม่มีนะคะ บางท่านก็ชอบ บางท่านก็ไม่ชอบแล้วแต่ ความชื่นชอบของแต่ละท่านนะคะ สวยงามค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Doppelganger นะคะ Doppelganger พิเศษของตัวนี้นะคะ จะเห็นว่าล้อเป็นล้ออลูมิเนียม 2 ชั้นค่ะ ล้ออลูมิเนียม 2 ชั้น แล้วก็มีดิสหน้าด้วยนะคะ สำคัญคือ ปลดเร็วล้อหน้าด้วยนะคะ ปลดเร็วล้อหน้าแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ คอปรับสไลด์ขึ้นลงได้ด้วยนะคะ คอปรับสไลด์ขึ้นลงได้ด้วยจ้า ไป ค่ะกลุ่มอลูมิเนียมนะคะก็จะอยู่ที่วอตเซนนะคะ เพื่อนๆรู้จักดีอยู่แล้วสำหรับเพื่อนที่มาร้านเคไบค์168นะคะ ตัวนี้เราขายดิบขายดีนะคะวอตเซนเป็นเฟรมอลูมิเนียมค่ะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นดีไซน์ญี่ปุ่นและผลิตในญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เฉลี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 12 กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ ได้เบานะคะ แล้วก็พุ่งด้วยนะคะ ถัดมาก็เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะคะ แบรนด์คาริบู เหมือนกันทั้ง 3 คันเลยนะคะ คาริบูนี่น้ำหนักเบามากนะคะ เขาว่าเบาแล้วเบากว่าเดิมอีกค่ะ ตัวนี้เป็นอังเรนะคะ สีทองเลยนะคะ ล้อหน้า 16 ล้อหลัง 20 เกียร์ 6 speed ค่ะ อังเลเนี่ยลูกค้าคอมเมนต์ว่าเป็นแบรนด์ที่ทรงตัวได้ดีมากนะคะ แล้วก็คาริบูตัวน้อยล้อ 16 เท่านั้นค่ะ สีแดง คันนี้สวยงามค่ะ มีเกียร์ด้วยนะคะ เกียร์6 speed และถัดมาหลังจากนี้ไปจะเป็นเฟรมเหล็กนะคะพี่พศเริ่มต้นที่ Volkswagen ค่ะ Volkswagen คันนี้สวยเป็นรุ่นใหม่แล้วสังเกตตะเกียบจะเป็น two-tone นะคะ สีขาวดำ ยางขอบขาว คันนี้ใหม่มากค่ะ มีบล็อกรองรับตะกร้าด้วย แล้วก็ Volkswagen สีขาวนะคะ ยางเดิมๆเลยบังโคลนครบนะคะ แฮนด์ยังเป็นสีน้ำตาลแฮนด์เดิมเลย Volkswagen อีกคันเป็นสีขาวค่ะ ฝาแฝดกัน ลูกค้ามาก่อนมีซ้ำกันก็เลือกสภาพดีๆไปก่อนได้เลยค่ะ และที่เราได้มาคันนี้สวยมากเป็นเชฟโรเลต บังโคลนสีเดียวกับตัวถัง เป็นสีแดงเปลือกมังคุด สวยมากค่ะคันนี้ เชฟโรเลตนะคะ โลโก้พี่พศดูโลโก้เขาสวยจริงๆ เหมือนโลโก้รถยนต์เลยค่ะ ปั๊มเข้าไปด้วยนะคะเนี่ย ปั๊มเข้าไปเลยเป็นบุ่มเข้าไปเลยสวยมากค่ะ และถัดมาเชฟโรเลตคันนี้เฟรมเก๋ เฟรมสวยงามนะคะ โค้งเชฟวี่สีแดงเปลือกมังคุดนะคะ ขนาดวงล้อ 20 และที่สำคัญลองดูแฮนด์ แฮนด์เขาน่ารักมาก ๆ เลยนะคะ ดูแฮนด์จะเป็นทรงคล้ายๆ BMX นะคะ พี่คนลอง ใช่ค่ะ สวยงามมาก หายากค่ะแฮนด์ทรงนี้ มันจะดูคลาสสิกอะค่ะ จะดูแปลกคลาสสิกนะคะ คันนี้สวย ถ้าบางท่านที่ชอบดีไซน์นะคะ ก็ขออนุญาตแนะนำเป็นคันนี้ได้เช่นกันค่ะ